ครับว่าในสมัยก่อนเนี่ย สามประเทศยักษ์ใหญ่ที่เป็น คานอำนาจกันก็คือจีนรัสเซียแล้วก็สหรัฐอเมริกา รัสเซียเนี่ย มีคำถามว่ารัสเซียจะกรณีของสงครามที่เกิดขึ้นยูเครนกับรัสเซียจะจบอย่างไร สงครามเนี่ยมันจะไม่จบลงด้วยปลายกระบอกปืนนะฮะแต่สงครามทุกครั้งที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย มันจะจบด้วยการเจรจากันนะครับจบด้วยการเจรจา มัน จะออกมาในรูปไหนนะครับก็ หนีไม่พ้นเรื่องการเจรจาแล้วก็มีประเทศคนกลาง จะเจรจาโดยฝ่ายหนึ่งอาจจะ ยอมถอยคำว่ายอมถอยนี่หมายความว่าบางทีเวลาเขาจะมีเกิดสงครามคือต่างคนต่างไม่ยอมกันต่างฝ่ายต่างไม่ยอม มันก็ต้องมีจุดหนึ่งครับที่ฝ่ายหนึ่งถอยอีกฝ่ายหนึ่งก็ถอยนะครับแต่ถอยในระดับที่อาจจะไม่เท่าเทียมกันแต่เป็นความยินยอมพร้อมใจที่ จะจัดการได้ เรื่องของรัสเซียถามว่ารัสเซียจะถอยกลับมาไหมเนี่ย ถ้าผมมองนะครับผมประเมินว่า อย่างไรเนี่ย รัสเซียก็ต้อง ถอนกำลังกลับเมื่อถึงเวลาหนึ่ง จุดหมายปลายทางผมคิดว่ารัสเซียต้องการที่จะโค่น ผู้นำคนนี้ให้ได้นะครับผู้นำของ ที่มาจากตลกคนนี้นะครับ นะฮะ เนื่องจากว่าถ้าผู้นำคนนี้ยังเป็นผู้นำ ของยูเครนอยู่เนี่ย ก็จะเป็น อะไรที่เหมือนหอกข้างแคร่ที่วางอยู่ใกล้ตัว พรมแดนประชิดกันแล้วก็ พรมแดนนั้น 2,000 กว่ากิโลนะมันยาวมากเลยนะครับ ผมคิดว่าจุดจบนอกจากการเจรจาแล้วนะครับแต่น่าจะ เกิดอีกเรื่องนึงก็คือว่า คิดว่า รัฐบาลของยูเครนน่าจะต้องเปลี่ยนผู้นำแล้วก็จะเป็นคนใหม่ นะครับซึ่งคนใหม่นั้นจะต้อง balance อำนาจเป็นหรือไม่ก็กลายเป็นคนที่อยู่ มีแนวโน้ม อิงแอบมาทางรัสเซียนะครับและรัสเซียถึงจะยอมถอยกลับมานะฮะ ก็เป็นเรื่องของ ความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งจริงๆต้องบอกความจริงนะครับ ประเทศทุกประเทศ ในยุคสมัยนี้การจะเกิดสงครามกันนะเป็นสิ่งที่ ผมว่าทุกประเทศรับรู้ดีนะครับว่ามันไม่ได้เกิดสิ่งที่ดีเลยกับสงครามมันมีแต่สิ่งที่ เสียหายมีแต่สิ่งที่ถูกทำลายนะครับ ขอบคุณคุณวัฒนาครับมอบดาวอีก50ดวงนะครับขอบคุณมากๆเลย คนเรานะ เอาแค่ความเป็นคนก่อนไม่ได้ความเป็นประเทศ ถ้าเรามีบ้านแล้วเราไม่ถูกกับเพื่อนบ้านเนี่ยโอ้โหชีวิตอยู่ลำบากเลยครับ เราเห็นข่าวบ่อยเลยใช่ไหมครับไม่ถูกกับเพื่อนบ้านจนบางครั้งนำไปสู่ต้องยิงกันทะเลาะกัน เอาละไม่ต้องถึงยิงกันหรอกครับแค่ไม่ถูกกับข้างบ้านเนี่ย ก็อยู่อย่างไม่มีความสุขแล้วนะครับ ก็มันใช้รั้วร่วมกัน นะฮะต้องเห็นหน้ากันมันก็จะมีการกระทบกระทั่งกันตลอดมันมีเนื่องจากมันมีฐานความไม่ชอบหรือไม่ถูกกันก่อนแล้วเนี่ย ความเป็นคนที่เป็นปัจเจกเนี่ยขนาดสามารถย้ายบ้านได้นะ <laughs> ไม่พอใจกันถึงจุดหนึ่งอาจจะย้ายบ้านก็ได้ แต่ก็ยังรู้สึกอึดอัดเลย แต่พอประเทศเนี่ยประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านกันเนี่ยโอ้พอประเทศไม่ถูกกันเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่ อยู่กันลำบากนะครับ ประเทศที่อยู่เบื้องหลังในการยุแยงให้เกิดความขัดแย้งประเทศที่อยู่เบื้องหลังที่พยายามจะ ทำให้เกิดสงครามเนี่ย เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรด้วยหรอกครับแต่ไอตัวประเทศที่มีความขัดแย้งนี่แหละ ท่านเห็นกรณีของอดีตก็ได้ครับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ประเทศเดียวกันแท้ๆภาษาเดียวกันมีวัฒนธรรมเดียวกัน เป็นชาวเกาหลีเหมือนกัน แต่วันหนึ่งเมื่อเกิดความขัดแย้งแล้วก็ดึงเอาต่างชาติเข้ามา ฝากหนึ่งก็ไปจับมือกับ สังคมนิยมคอมมิวนิสต์ฝากหนึ่งจับด้านของประชาธิปไตย สงครามฆ่ากันเอง ระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ก็เกิดขึ้นและคนเกาหลีแหละที่ตายประเทศเกาหลีแหละที่เสียหาย ไอ้ประเทศอื่นก็ขนทหารมาขนอาวุธมา บางประเทศก็ให้แต่อาวุธให้อาวุธเพื่อให้คนไปฆ่ากันน่ะพี่น้องฆ่ากัน ในที่สุดณวันนี้เห็นไหมครับ เกาหลีกลายเป็นสองประเทศ พี่น้องญาติกันถูกแบ่งด้วยเรื่องของ แผนที่ก็กลายเป็นคนละประเทศ แล้วถามว่าใครรับผิดชอบไหมครับ วันนี้ไอ้คนที่เข้ามาอยู่เบื้องหลังที่ยุแยงกระแชงรั่วส่งเสริมให้ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันอยู่ไหมครับนั่นก็กลับประเทศมัน ครั้งหนึ่งถ้าท่านจำได้เยอรมันตะวันออกกับเยอรมันตะวันตกก็เคยแยกกันกว่าจะมารวมกันได้ใช้เวลาตั้งกี่ปี คำพูดของคน เฒ่าคนแก่ที่สอนว่าอย่าชักน้ำเข้าลึกอย่าชักศึกเข้าบ้านเนี่ย มันจึงเป็นคำพูดที่ผมเชื่อว่ามันใช้ได้ กับทุกสถานการณ์ มันเป็นอาการแบบนี้แหละ ท่านเห็นไหมครับว่าครอบครัวก็มีลักษณะคล้ายๆกันครอบครัวหลายครอบครัวเลยตอนเป็นพี่เป็นน้อง มีพ่อแม่ พี่น้องเนี่ยรักกันดีเหลือเกิน แต่วันหนึ่งเมื่อพ่อแม่จากไป ทิ้งทรัพย์สินไว้ให้ มันก็คือผลประโยชน์ทรัพย์สินนั้นนะ ลูกที่เคยรักกัน อาจจะมีเขยมีสะใภ้มีคนนอกมีอะไรอีนงตรงนางไปก็เริ่มมองแต่ตัวเองว่าเฮ้ยฉันต้องได้มากกว่าฉันต้องได้มากกว่าคนอื่นฉันน้อยได้น้อยไปหรือเปล่าความขัดแย้งก็เกิดขึ้นภายในพี่น้องที่คลานตามกันออกมาจนบ่อยครั้งเลยว่าพี่น้องที่มีพ่อแม่เดียวกันนามสกุลเดียวกัน ขึ้นลงขึ้นศาลฟ้องร้องกันเพราะเรื่องของทรัพย์สินและผลประโยชน์ บางทีก็ถูกคนอื่นยุแยงก็แช่งรั่วนั่นแหละ แล้วก็ทำให้มองหน้ากันไม่ติด ประเด็นเดียวกัน ความขัดแย้งของประเทศถ้ามองไปให้ไกลมองให้ลึก ก็จะรู้ว่ามันมีพื้นฐานเรื่องของผลประโยชน์ ผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ เรามองมันเห็นหรือเปล่าเท่านั้นแหละแล้วข่าวที่นำเสนอมามันคืออะไร ประเทศยูเครนเนี่ยท่านเห็นไหมครับว่าเป็นประเทศที่โอ้โหมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะมาก เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญแล้วก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญมาก ใครก็อยากได้ ใครก็อยากเอามาเป็นพวกตัวเอง ยิ่งถ้าเกิดสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้เลยเนี่ยก็จะสร้างบารมีอำนาจกับตัวเองเพราะยูเครนยังเป็นประเทศ กำลังพัฒนาอยู่นะประเทศยักษ์ใหญ่เขาพยายามเข้ามายื้อแย่งกัน หรือผลประโยชน์ในเรื่องของ ขั้วโลกเหนือนะฮะ ซึ่ง รัสเซียเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ที่มี พรมแดนติดกับขั้วโลกเหนือเนี่ยเยอะมากเขาก็มีโอกาสเข้าไป ใช้สอยประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ บางคนเขาก็ไม่ happy บางประเทศเขาก็ไม่ happy ที่เป็นเช่นนั้น ความสัมพันธ์ของรัสเซีย ที่จะเริ่มเข้ามามีบทบาทกับประเทศในยุโรปนะเริ่มมีการขายเรื่องพลังงานเพราะรัสเซียมีความได้เปรียบเรื่องพลังงานมาก ดุลอำนาจมันเปลี่ยนไปนะฮะ ถ้าต้องยอมรับว่าการที่ปูตินขึ้นมาเป็นผู้นำของรัสเซียเนี่ยมันทำให้รัสเซียนั้นแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าสมัยของเยลซิน กว่าสมัยของกาบาชอฟ เมื่อ ตัวของ ปูตินขึ้นมา มันก็เลยทำให้ ประเทศทางยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องจับตาดูเรื่องนี้เหมือนกัน และความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะไปในทิศทางเดียวกันสามารถที่เป็นมิตรที่ดีต่อกันได้ ท่านลืมนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ย สามประเทศยักษ์ใหญ่ที่เป็น คานอำนาจกันก็คือจีนรัสเซียแล้วก็สหรัฐอเมริกา และถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์ก็จะรู้นะครับว่า โลกของคอมมิวนิสต์ซึ่งมีอยู่2สำนักใหญ่ในสมัยก่อนคือโซเวียต กับจีน แนวของเลนินกับแนวของเหมาเนี่ยโอ้โหบางทีเนี่ย แม้ว่าจะเป็นรากฐานขอบคุณคุณกิติยาฮะให้ดาวอีก200ดวงขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เขาได้รับแนวคิดมาจากคาร์ล มาร์กซ์ก็จริงอยู่แต่วิธีการปฏิบัติมันไม่เหมือนกัน แล้วใครได้เข้าไปดูข้อมูลก็จะรู้เลยว่าเบื้องหลังความขัดแย้งระหว่าง จีนกับโซเวียตในสมัยก่อนที่ผ่านมามันก็มีโลกตะวันตกเข้า มามีบทบาท บ่อยครั้งที่อเมริกาเองก็ไปจับกับรัสเซียเพื่อโดดเดี่ยวจีนบางครั้งอเมริกาก็ไปจับกับจีนโดดเดี่ยวรัสเซีย แต่หลังจากที่ 1991 ใช่ไหมฮะที่โซเวียตล่มสลายนะฮะตอนนั้นต้องยอมรับว่าสหภาพโซเวียตนั้นอ่อนแอลง เพราะว่าประเทศในสหภาพโซเวียตเขาก็แตกตัวไปเป็นประเทศอื่นๆเยอะแยะเลย ผู้นำของรัสเซียตอนกลับมาเป็นรัสเซียก็อ่อนแอ โลกตะวันตกอย่างอเมริกาอาจจะมองว่า รัสเซียไม่น่ากลัว ซึ่งตอนนั้นเป็นจังหวะที่จีนเองเนี่ยโอ้โหยักษ์ใหญ่ จีนนี่พัฒนาเร็วมากต้องยอมรับนะครับว่าสีจิ้นผิงพัฒนาได้เร็วมาก พัฒนาทั้งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เรื่องของอาวุธเรื่องของอวกาศเขาไปไกลแล้วเร็วมาก ก็เลยทำให้ ตัวของอเมริกานั้นหัน ความสนใจไปที่ประเทศจีนมากขึ้นแต่บนพื้นฐานที่ไปสนใจประเทศจีนนั้นใครจะคิดครับว่า รัสเซียก็เติบโตมาอย่าง ขึ้นมาเรื่อยๆปูตินไม่เหมือนผู้นำคนอื่นนะครับปูตินมีความเด็ดขาดมีการมองอะไรที่ผมคิดว่า โลกตะวันตก ก็ ไม่ไว้วางใจคนอย่างปูติน นี่เพราะฉะนั้นในพื้นฐานเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยในสายตาผมนะฮะผมมองอย่าง ที่ผม พอจะวิเคราะห์ได้ผมก็คิดว่า รัสเซียคงต้องใช้เวลาอีกสัก ระยะหนึ่งนะฮะในการที่จะถอยกลับมาแต่ไม่กลับมาด้วยมือเปล่าหรอกครับ การถอยกลับมาจะอยู่รัสเซียจะรู้สึกสบายใจก็ต่อเมื่อ ผู้นำของยูเครนเปลี่ยนนะครับถูกโค่นลงแล้วก็เป็นคนของตัวเองหรือว่าคนที่เห็นด้วยกับ รัสเซียเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับนะฮะ คุณทักษิณบอกว่าผมอยากให้ประเทศไทยเราใช้วิทยาศาสตร์นำพัฒนา อยากให้เป็นเช่นนั้นนะครับนะฮะจริงๆแล้วเราเนี่ยมีความได้เปรียบเยอะแต่ข้อเสียของเราคือ วิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยมันไม่ได้รับการพัฒนาอย่างจริงจัง เราต้องยอมรับนะครับว่าโลกทั้งโลกเนี่ยมันพัฒนาไปบนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์เป็นแรงผลักดันนะฮะ จีนเนี่ยพัฒนาวิทยาศาสตร์ไปเร็วมากนะครับแล้วก็ประเทศที่พัฒนาขึ้นมาก็ใช้วิทยาศาสตร์เป็นตัวนำแต่อย่างไรก็ตามวิทยาศาสตร์อย่างเดียวก็คงไม่ได้ก็ต้องมีทั้งเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะแต่ของเราประเทศไทยเราที่ผ่านมาเนี่ยวิทยาศาสตร์ มันอยู่ในกลุ่มก้อนคนเล็กๆแล้วมันไม่สามารถกระจายองค์ความรู้ไปสู่ประชาชนได้ หรือบางครั้งมีองค์ความรู้ แต่ว่าการนำเอาความรู้หรือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมไปใช้กับประชาชนเนี่ยประชาชนยังไม่ตอบรับ สิ่งที่มันขาดหายไปเนี่ยมันจะมีอยู่2ช่วงในความคิดผมนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาวิทยาศาสตร์ของไทย อันแรกเลยก็คือว่า เรายังไม่มีที่เราขาดไม่มีทิศทางชัดเจนว่าเราจะพัฒนาประเทศไปทางไหน นะครับในเรื่องวิทยาศาสตร์เราจะไปทางไหนเราจะเอาอย่างไร ประเด็นที่2ก็คืองานวิจัยออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองเลยงบวิจัยเริ่มมีให้เยอะขึ้นเรื่อยๆแต่งานวิจัยออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ไปสู่ประชาชนน่ะมันเป็นงานวิจัยที่ไม่เกี่ยวกับปากท้องประชาชนไม่เกี่ยวกับการที่จะพัฒนาประชาชนได้ และงานวิจัยบางอย่างมันเกิดประโยชน์กับประชาชนจริงๆ แต่กระบวนการในการนำเอางานวิจัยน่ะไปทำให้ประชาชนยอมรับ ถึงการเปลี่ยนแปลง อันเนี้ยเป็นความขาด เมื่อประชาชนเขารู้สึกว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องไกลตัวเขามากเลยนะพูดถึงวิจัยเงี้ยโอ้โห ชาวบ้านประชาชนรู้สึกว่าทำไมต้องทำวิจัยด้วยเหรอ ต้องมีนวัตกรรมนี่เหรอแล้วประเทศไทยชอบคือนักวิชาการชอบผลิตคำที่มันหรูๆอ่ะเป็นนวัตกรรมหรูๆเช่นนวัตกรรม เรื่องของ ทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษบ้างล่ะนะฮะพูดถึงเรื่องการวิทยาศาสตร์การวิจัย ต้องมีสมมุติฐานอะไรเงี้ยพอมันใช้ภาษาแบบเนี้ย พี่น้องประชาชนก็เลยรู้สึกว่าโอ้ฉันไม่ไหวละฉันรับไม่ไหว เราจะต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้ได้นะครับว่าทำอย่างไรที่จะพูดภาษาวิทยาศาสตร์ให้เป็นภาษาง่ายๆนะครับให้เป็นภาษาง่ายๆที่ประชาชนเข้าใจได้นั่นแหละประชาชนที่จะยอมรับ และหลายอย่างมากนะครับที่งานวิจัยที่มันมีอยู่เนี่ย มันมีประโยชน์กับประชาชนและหลายงานวิจัยมากเลยคือประชาชนเองก็มีภูมิปัญญาที่เป็นความรู้พื้นฐานอยู่ก็มีนะฮะ เราจะทำไงให้มันมาเสียบปลั๊กให้ตรงกันให้ได้ นะไม่งั้นทุกวันนี้พองานวิจัยออกมามันก็ไปอยู่ในมือของ นักนายทุนนะครับที่เขาสามารถที่จะเอานวัตกรรมนั้นนะไปใช้ เราจึงขาดการวิจัยหรือว่านวัตกรรมที่มันเอามาใช้กับประชาชน นะฮะเราก็ไปโอ้โหทำส่งเสริมแต่อะไรที่มันไกลมากไกลตัวพี่น้องประชาชนประชาชนก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะ สนใจนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ทุกอย่างก็ซื้อเอามากกว่าจะทำวิจัยนะครับซื้อเอามากกว่าทดลองมันก็เลยเป็นประเด็น มันต้องแก้ทั้งองค์คาพยพจริงๆนะครับ งานวิจัยก็ต้องทำแต่พอทำเสร็จแล้วจะเอางานวิจัยนั้นมาสู่การปฏิบัติได้อย่างไร ทำอย่างไร ให้เกิดประโยชน์ให้ได้วันนี้ดูสิครับประเทศไทยเราสังเกตไหมครับเรื่องทำการเกษตรเรื่องการทำนา เราก็ยินแต่เรื่องเดิมๆนะครับก็คือต้นทุนสูงนะครับชาวนา เสียหายจากน้ำแล้งเสียหายจากน้ำท่วมเสียหายจาก เขาเรียกอะไร พวก โรคระบาดหรืออะไรที่เกี่ยวกับข้าวนะฮะ หรือไม่ก็บอกว่าราคามันตกนั่นอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายเราต้องกลับย้อนมาถามว่าวันนี้เราผลิตข้าว ได้ตรงความต้องการของตลาดหรือเปล่านะครับแล้วก็ เราได้พัฒนาสายพันธุ์ได้ตรงความต้องการของตลาดโลกไหม เราตกลงเราจะผลิตเพื่อที่จะให้ชาวนาผลิตแล้วกินในประเทศเท่าไหร่จะขายเท่าไหร่ตลาดเราอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วการส่งขายก็ต้องเลิกความคิดแบบเดิมๆว่าเราส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกเราก็คิดแบบเดิมอะคือส่งออกเป็นข้าวเป็นตันๆเราต้องเปลี่ยนในการที่ เอาข้าวที่มันเป็นตันๆเนี่ยเอามาผลิตเอามา แปรรูปให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะฮะ ส่งข้าวไปเป็นตันๆสุดท้ายเขาก็ไปทำอย่างอื่นแล้วก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่าเราส่งเป็นวัตถุดิบอะเหมือนที่เราบอกว่าเราก็จะส่งยางออกเป็นกี่ตันเนี่ยแต่ทำไมเราไม่คิดจะ มีโรงงานที่มันจะผลิตยางรถยนต์ ยางเครื่องบินนะฮะ ยางล้อเครื่องบินนี่ผมให้ความสำคัญมากนะครับเพราะว่า เครื่องบินยังไงก็ต้องใช้ยางแล้วยางของเครื่องบินเนี่ย ใช้ถึงจุดหนึ่งไม่นานนะเขาก็ต้องทิ้งละ เพราะว่ามันคือความปลอดภัย และการเดินทางโดยเครื่องบินมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลายอย่างมากครับที่เราน่าจะทำอย่างเป็นจริงเป็นจังเรามียางที่ดีที่สุดแต่เรากลับไม่มีโรงงานที่ดีที่สุดเราก็เลยส่งยางดิบออกไปแล้วเขาก็ผลิตยางรถยนต์ออกมาขายให้เรานะครับผลิตยางอื่นๆมาขายให้เราอันนี้ต้องเปลี่ยนนะฮะก็ช่วยกันอันนี้เป็นแชร์กันนะครับแชร์กันนะครับคุณอสาบอกผักที่นำมาจากจีนทำให้ผักไทยขายไม่ได้จะแก้ไขอย่างไร เมื่อมันเป็นตลาด นะฮะเราเนี่ยเอาอย่างนี้นะครับเราไม่สามารถไป บล็อกนะครับว่าไม่ให้ของจีนเข้ามาขาย แต่เราต้องพัฒนาในเรื่องของการผลิต อีกแบบหนึ่งนะครับคือผักของไทยกับผักของจีนเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยผักจีนถูกกว่านะครับอันนี้เราไม่ปฏิเสธหลายอย่างมากเราก็ต้องพยายามพัฒนาเรื่องของพันธุ์เรื่องของการผลิตนะฮะและที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราต้องเน้นเรื่องการผลิตพืช ผักที่ปลอดสารนะครับและหลายอย่างมากที่เราดีกว่าเขาแต่ว่า เอาอย่างผมตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับคือ เรื่องของหอมกระเทียมเนี่ย หอมที่ดีที่สุดกระเทียมที่ดีที่สุดคือหอมกระเทียมในของเมืองไทยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่กระเทียมกับหอมของจีนมันใหญ่แล้วคนไทยก็รู้สึกว่าโอ้อันใหญ่ใช้อันใหญ่ทั้งที่ท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า กระเทียมของจีนเนี่ยมันก็เป็นกระเทียมที่เอามาเจียวอะไรเนี่ยไม่หอมเลย เอามาทำอาหารไม่หอมเลยนะเพราะว่ากระเทียมใหญ่แบบนั้นมันเหมาะสำหรับการเอามาปิ้งเอามาย่าง แต่ไม่เหมาะเอามาเจียวเอามาทำอาหาร รัฐเองต้องเข้ามาช่วยดูแลอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับแล้วก็ช่วยกันพัฒนาเรื่องคุณภาพนะฮะตลาดเราต้องเปลี่ยนตลาดแล้วผักพืชผักเราเนี่ยต้องเป็นพืชผักที่ปลอดภัยนะฮะ นี่คือสิ่งที่จะต้องทำนะฮะแล้วก็เราเห็นนะครับว่าคนมีกำลังซื้อที่สามารถซื้อผักราคาแพงๆได้นะครับแต่ขอให้มันปลอดภัยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามีประชากรจำนวนไม่น้อยเลยที่พร้อมที่จะจ่ายแพงกว่าเดิมนิดนึงแต่ได้อาหารที่ปลอดภัยเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเราก็กินผักที่มีแต่ สารพิษเข้าไปนะครับผมเองเนี่ยฝันมากนะฮะที่จะ ทำข้าวปลอดสารขึ้นมาให้ได้นะครับนะฮะก็จะพยายามทำอยู่วันนี้ผมก็เพิ่งจะปลูกข้าวโพดวันนี้เพิ่งลงข้าวโพดไปประมาณสัก ไม่เยอะครับประมาณ 30-40 ต้นนะฮะก็พยายามจะทำไว้ในการบริโภคของตัวเองเป็นการปลูกแล้วก็ทำด้วยตัวเองวันนี้ลงข้าวโพดไป 3,000 ไม่ใช่ 3,000 ต้นนะ 3,000 ของพันพืชพันธุ์นะครับเป็นข้าวโพดสีม่วงสีเหลืองกับสีขาวเป็นก็เอาลงปลูกลองปลูกดูนะครับก็ปลูกอย่างละประมาณสัก 10-20 ต้นประมาณนี้เป็นการทดลองเพื่อที่เราจะเอาเมล็ดพันธุ์ออกมา แล้วก็ปีหน้าเนี่ยผมก็ว่าจะลองปลูกข้าวที่เคยทำเป็นข้าวหอมมะลิเมื่อปีที่แล้วนะฮะปีนี้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นข้าวกข43นะครับกำลังจะปรับเปลี่ยนเดี๋ยวจะลองดูซิว่าจะสามารถผลิตในพิษณุโลกได้ไหมในพื้นที่ที่มีอยู่ผมจะทำข้าวกข43ซึ่งเป็นข้าวเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานคนที่ ดูแลสุขภาพเพราะเป็นข้าวที่มีน้ำตาลต่ำกว่าปกตินั้นผมก็คิดว่าถ้าเรากินอาหารดีกินอาหารที่มันสะอาดปลอดภัย กินยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นนะนี่คือความที่ผมตั้งใจ เพิ่งจะเก็บเม็ดพันธุ์ของถั่วพลาเข้ามาได้เยอะนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเพราะถั่วพลาเนี่ยนะฮะนอกจากว่ามันสวยแล้วยังช่วยบำรุงดินได้ดีนะครับผมจำได้ผมไปซื้อถั่วพลาที่ผมมาปลูกที่สวนเนี่ยไปซื้อจากอีสานนี่แหละนะครับเดินทางไปลงพื้นที่ที่สกลนครนะฮะตอนที่อยู่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงอว แล้วก็เจอชาวบ้านใส่ขวดประมาณขวดแค่นี้ขวดเล็กๆเนี่ยฮะ แล้วเม็ดมันใหญ่มากผมถามว่าคืออะไรเขาบอกว่าถั่วพลา ผมบอกเอามาปลูกทำอะไรเขาบอกเอาไปปลูกเถอะ <laughs> ผมก็เลยซื้อคุณป้ามานะครับ20 บาทขวดคันนี้แล้วก็เอามาปลูกไว้ที่สวนตอนนี้ก็ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็เป็นเมล็ดละนะฮะก็เดี๋ยวจะขยายนะครับแล้วก็เผื่อเอามาขาย <laughs> พี่โอบอกเข้าใจค่ะหมายถึง3สายพันธุ์ใช่เวลาพูดบางทีนึกไม่ออกจะใช้คำพูดว่าอะไร 3,000 <laughs> ไม่ใช่ 3,000 ต้น3สายพันธุ์ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ลงไปละนะฮะเดี๋ยวคงได้เห็นผลนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เพิ่งจะขยายเจ้าต้น ตอนนี้ผมขยาย เผือกอ้อยขึ้นมาอีก ชุดหนึ่งนะครับเผือกอ้อยคือเผือกที่ มันไม่ได้มีหัวนะมันขึ้นต้นเหมือนต้นลำอ้อยมันเป็นเผือกแต่มันเป็นลำต้นเหมือนต้นอ้อยนะครับเวลาเรากินก็ตัดกินได้เลยนะครับไม่ต้องไปขุดใต้ดินถั่วแล้วก็เผือกอ้อยเนี่ยนิยมมา มันสามารถกินดิบได้นะครับไม่เป็นอันตรายแล้วก็นิยมมาทำเป็นส้มตำอะไรแบบนี้นะฮะคล้ายๆกับหน่อไม้ดิบหน่อไม้สดนะก็เดี๋ยวพอมันเติบโตแล้วก็จะเอามาอวดให้ดูว่าเป็นอย่างไรเอาละครับวันนี้พูดคุยกัน ชิปาถะนะฮะขอบคุณสำหรับดาวที่มอบให้วันนี้280ดวงขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่โอนเงินเข้ามาในโครงการของเราจะก้าวไปด้วยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมสัญญาว่าจะไม่ลืมเรื่องเลขบัญชีนะครับกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณจิตบอกว่าไม่มีที่ปลูกรอซื้อจากอาจารย์ <laughs> ปลูกได้ใส่กระถางไงแหมปลูกได้ใช้พื้นที่นิดเดียวเองนะปลูกสัก 3-4 ต้นมีความสุขดีนะ ลองดูนะคุณจิตลองหาทางปลูกต้นไม้ 3-4 ต้นไว้ที่บ้านเป็นดอกไม้ก็ได้ไม้ผลก็ได้สนุกดีนะครับปลูกแล้วก็เห็นมันเติบโตนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ